สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว สารสกัดอินทรีย์นิวเคนาโน ป้องกันโรคพืช และสร้างความแข็งแรงให้กับพืชทุกชนิด
ค่ะช่วงที่2ของรายการตลาดวิเคราะห์ค่ะเราอยู่ในแมตช์การแข่งขัน
ครับ
พี่
พิเศษระหว่าง D Network กับ
ค่ะ
INTV แล้วก็ตลาดวิเคราะห์ค่ะแมตช์นี้
INTV อืม
เราก็ว่าคุณพิชิตไปเรียบร้อยแล้วนะ
ใช
ครับ
ระหว่างทีมของดีอะไรดีเจกับตลาดวิเคราะห์คุณแพ้เขาราบคาบ
่ ดีเจ กับตลาดวิเคราะห์ค่ะ
ไม่ได้ราบคาบแล้วครับก็มีการตีเสมอ
แพ้เฉียดฉิวไป
อ่
ก็เฉียดเฉียว
อ่
า
โอ้ยแหม
า
คือ
คุณออกดีนะเออน่ารักน่ารัก
เฉียดฉิวไปนิดนึง
เกมกีฬาเนี่ยมันก็ต้องมีการ
ค่ะ
ออมมือกันบ้าง
อ่า
เพราะว่าเรา
อะไรล่ะ
ค่ะ
มีทีเด็ดทีม INTV
<laughs> มีทีเด็ดยังไงคะ
กับทีมแชร์บอลเดี๋ยวทีมแชร์บอลเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เดี๋ยวเราค่อย
แชร์บอลนี่เดี๋ยวค่อยคุยค่ะเดี๋ยวค่อย
มาเผากัน
อ่า
คุย
อันนี้ไม่ดีแล้ว
ค่ะ
อืม
เราไปดูในส่วนของกองเชียร์เขาดีไม่ใช่กอง
ครับ กองเชียร์
เชียร์
เชียร์เชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์
ลีดเดอร์ค่ะ
เขาดีกว่านะคะในส่วนของดีเน็ตเวิร์ก
ของดีเน็ตเวิร์ก ไม่แพ้เราเหมือนกัน
วันนั้นเขาก็จัดมาแถวยาวเลย
เรียกว่าจัดเต็มเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อมี
อืม
อืม
การฉีกอะไรนะเขาเรียก เชือกฟางไหม
เชือกฟาง
ค่ะดิฉันชอบตรงวิกผมอะค่ะคุณสิริพร
แล้วก็มี เหมือนกันหมดเลยนะ
ใช่เหมือนกันหมดเลยคือแยกกันไม่ออกเลยว่าคนไหนหน้าตาเป็นไง
ครับ
แต่ละคนก็น่ารักน่ามาก็คือไซส์เดียวกันหมดเลย
แต่เหมือนกันเลยใช่ <laughs> เขาจะคัดไซส์กันนะคะคุณผู้ชม
ถ้าไซส์มาตรฐานนะคะโดยเฉพาะ
เออ
000 หรือเปล่า
ทีม
หรือยังไง เห็นมีใส่วิกด้วย
ประมาณไซส์ 150ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณนั้น
อืม
เออไซส์ประมาณนี้
ค่ะ ก็ภาพที่เห็นยังเป็นในส่วนของพิธีการเปิดอยู่นะ
ยังเป็นในส่วนของทางทีม
ค่ะอันนี้เห็นพี่ไผ่
อ๋อนี่กำลัง
ตลาดวิเคราะห์กับทางดีเจ
พงศธรด้วย ค่ะอืม
อ๋อนี่ทีมตลาดวิเคราะห์ดีเจเมื่อ
ครับ
ที่ 3-4
ถูกต้องครับนี่กำลัง
ค่ะ
คุณผู้ชมอย่า
ยิงกัน
โอ้โห
ตกใจนะ
สนุกสนานเลย
ที่พูด 3-4 นี่คือเ
ไม่ใช่ใบ้หวยนะ
ค่ะ
ราโดนยิง 4ค่ะเขาแค่ 3
นี่
ครับ
นักกีฬาของเรา
อันนี้จะเป็นในส่วนของไผ่พงศธร
อันนี้พี่ไผ่พงศธรเนอะ
ใช่ พี่ไผ่นี้
หมายเลข 10นะคะเบอร์10
เล่นคล่องตัวมากเลยนี่ก็เป็นส่วนของ
เขาดูอวบ
ใช่
พี่ทอม
ขึ้นนะแต่เขาแข็งมาก
อวบขึ้น
ครับ
เหมือนเพิ่งศึกมาด้วยนะคะ
ใช่
นี่
นี่
นี่ใครล่ะ
ฟาวนี่
ล้ม
ลงโอ้
คุณนุ
ล้ม
โห
ทีมข่าวประกัน
โอ้ ทีมประกันโอ้โหไปชนก็ล้มด้วยนะ
อ๋อ ล้มเหมือนกันค่ะนี่
<laughs> นี
นี่เป็นในส่วนของทางพี่ทอมฝ่
่
พี่ทอม
ายศิลป์
ไปสิ
ไปศิลป์ค่ะ
เรียกว่าวันนั้น
โอ้โห
เจ็บด้วย
เต็มที่นะทุกคน
โอ้โห
เต็มที่จนเจ็บเลย
บาดเจ็บ
นี่
บาดเจ็บ
นี
เข้าไปแล้วนะคะ
่ ฟาวหรือไม่ฟาวแล้วเนี่ย
แต่
นี
กรรมการเป่าก่อ่น
หมายเลข9โอ้โห
ค่ะ
เรียกว่าเต็มที่เลยวันนั้นอันนี้ในส่วนของทางไผ่พงศธร
ค่ะ
ค่ะ
ลีลาใช้ได้เลยนะคุณเจนะคุณแตงโม
โอ้โหไม่แพ้การร้องเพลงเลย
ใช่
เวลาเขายิงก็ยิงเป็น
นี่
step นะเนี่ยแหมรู้สึกว่าจะมีภาพแต่ฝั่งเราเนี่ยจริงๆฝั่งเขายิงเยอะกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
ยิงเยอะกว่า
ดิฉันเข้าข้างพี่ไผ่ยังไงก็เนี่ยทีมดีเจ
ดีเจ
ค่ะ นี่ฝ่ายเขา
คือต้องบอกว่าในส่วนของทางดีเจดีเน็ตเวิร์กกับในส่วนของ
ค่ะ
เขาเต็ม
ทาง ดีเน็ตเวิร์กในส่วนของตรงเนี้ยมีการเตรียมทีมเขาเล่นกันทุกีวัน
เตรียมพร้อมมาอย่างด ก็
เล่นกันตลอด
ใช
ค่รูสลาที่หลายคนเห็นว่าเหมือนร่างกายไม่แข็งแรงไม่ใช
โอ้โหแกฟิตม่ากค่ะอันนี้นี่มาแล้วค่ะ
ครับ ฟิต
อ๋อ
เชียร์ลีดเดอร์
อันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์
อ๋อนี่ภาพ leader เห็นไหมล่ะ
อ่า ชอบมากเลยค่ะหัวฟ้า
เห็นไหมขอขนาดเขาเหมือนพี่น้อยบอกไหม0 0 0
<laughs> ศูนย์ศูนย์หมดเลย
โอ้แต่น่ารักนะ
0เต็มที่เลยน่ารัก
นี่นี่กองเชียร์เขาโอ้โหพร้อมมาก
ใช่
ดูเต็มที่เลย
มีผู้มา
เต็มที่เลยมีผู้มาเรียบร้อยเลย
เรียกว่าขนกันมาเกือบทั้งออฟฟิศเลยฮะ
ค่ะ นี่นี่
เห็นไหมขึ้นบนเวทีเลย เอ๊ะถ้าเราไป เชียร์ลีดเดอร์กับเขาเนี่ยเราจะตกคีย์ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่แน่ใจนะ
ถ้า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
นี่
นี่ดิฉันกังวลอย่างหนึ่งคุณ
ค่ะคุณสิริพร
ครับ
กลัวว่า ไอ้เก้าอี้มันจะรับไม่ไหวนะเว้ย
จะล้ม
ไม่แล้วก็แค่แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงดี
ค่ะ
แต่ไซส์เขาน่ารักนะนี่คือความร่วมมือร่วมใจนะคุณผู้
อืม
นี
ชม
ครับ
่
เรียกว่าเป็นอะไรที่
จะรุ่นไหนก็สนุกได้
เรา
สนุกได้หมด
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนนี้เราก็มาร่วมแจมด้วยนะ
ค่ะ
ในส่วนของทาง
นี่นี่นี่มี
ใช่
ทีม
ล้มด้วยนี่นี่
โอ้โห
หลังๆนี่จะเห็นว่าทีมเชียร์ลีดเดอร์ของ INTV ตลาดวิเคราะห์เราก็ไปร่วมแจมด้วยนะคะ
ครับ อันนี้
ก็เป็นมิตรกัน
อันนี้ขอ
ใช่
นะคะ
ใจแรกเบอร์โทรหรือเปล่าคุณเจน
โอ้โหโอ้โห
ลำบากเนี่ยลำบากท่านี้แหละ
อืม
เต้นกันมันมากเลย
กลับไปบ้านนี่ฉันว่าต้องนวดด่วนนะ
ค่ะ อันนี้
นี่
เนี่ย
รู้สึกวิกหายนะ
เนี่ย ของเราก็มาร่วมแจมกับเขาด้วย
นี่นี่ข้างหลังค่ะอืม
นะคะเห็นไหมคะของเราเนี่ย
เรียกว่าบรรยากาศเต็มด้วยความอบอุ่น
ดูแล้วน่ารักอบอุ่นสามัคคีกัน่ค่ะ
ใช เดี๋ยวเราต้องจริงๆเราต้องไปโค้งเขาบ้างนะแต่ว่าบังเอิญว่าทีมเราเร็วกว่า
อืม
แล้วทำไม
ค่ะ
แค่เราคิดก็ไปละ
ไม่ เห็นคุณแตงโมกับคุณเจนเต้นบ้างเลยอะ
โอ้โหนั่งหอบข้างสนาม
ข้างไป
<laughs> ไม่ไหวค่ะ
ดู นั่งดูเพลินอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
นั่งดูเพลินเลยนี
แตงโม่ลงตัวจริงนะแต่ว่าบอกแตงโมอย่าเพิ่งจริงทำไมมันจะมีกฎจริงไม่รอดเดี๋ยวแตงโมรอสำรองจริง
หรือว่าเตรียมไว้เล่นแชร์บอล
เตรียมไว้ไปแชร์บอล
อ๋อ
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ใช่เตรียมไว้เล่นเจวานั้นเตรียมให้เขาถล่มเรา
นั่นแหละค่ะนั่นก็คือเชียร์ลีดเดอร์ของทางด้าน
ด้วยไซส์ด้วยขนาด ทั้ง
ดีเน็ตเวิร์ก
ภาพ
D Network
ครับ
ในส่วนของการแข่งขันแล้วก็ในส่วนของเชียร์ลีดเดอร์
เดี๋ยว
ค่ะ
มีคู่
ว่าการมีการแข่งขันกันด้วยนะส่วนตรงเนี้ย
ต่อไปอีก
ครับ
อ่า
ค่ะนี่เราชนะแล้วล่ะคู่ D Network กับ
ชนะละ
INTV นะคะเราจะแบ่งเป็น2ทีม
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเขาเป็น DJ
อืม
ปะทะกับทีมตลาดวิเคราะห์แล้วก็มีทีม INTV นะคะแล้วก็ปะทะกับ
ค่ะ
D Network เพื่อหาคู่ที่1
ครับเรียกว่ามาชิง
อืม
ซึ่งเรา
ในส่วนตรงนี้เป็นไง INTV
โอ้ยตาย
กับ D Network คู่ที่สอง
โอ้ยตายเขามองเรายังไงไม่รู้
สูสีเหมือนกัน
ไม่แต่คู่นี้รู้สึก
แต่เรา
กูหน้าให้ทีม
ชนะนะเออเราชนะ
A ตลาดวิเคราะห์ได้นะ
นะคะเขาก็
อืม
อืม
ยิงถล่มทลายนะ
ไม่ถล่ม
ไม่ทลาย
เรา
เราดีกว่าอืม
ชนะ เราชนะ
ไม่ใช่ก็คือเราก็ยิงเขาถล่มทลายเหมือนกัน
อย่างน้อยก็ต้องให้กำลังใจตัวเองหน่อย
เนี่ย
เดี๋ยวไปดูภาพดีกว่าถ้ามีภาพประกอบเราจะเห็นได้ชัดขึ้น
ใช่แต่จริงๆแล้วนะอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
ค่ะ
ครับ
ก็คือทีมเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้มีคนเยอะเหมือนขายตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะเห็น
ค่ะ ใช่
ช่างภาพเอ่ยนักข่าวเอ่ยถอดเสื้อกันชุลมุนไปหมด
เปลี่ยนกัน เอาคนนี้ลงไปแล้วลงไปอีก
ไม่ใช่ถอดแลกเสื้อนะ
ยังค่ะ
เปลี่ยนเสื้อ
สลับสับ
เปลี่ยนเสื้อ
สี
เปลี่ยน
สลับกันอืม
ใช่สีขาวกับสีส้มใช่ไหมเสื้อ
ครับ
เพราะว่าทีมเราน้อย
ค่ะ
มันเขาเรียกว่าเป็นเทคนิค
ไง
คนน้อย
อย่างหนึ่ง
แต่เ
อืม
คือ
ขามีการขอนะบอกว่าขอชิงที่สองอีกก็เลยบอกว่าคงหมดคนแล้วล่ะค่ะขอแค่ที่หนึ่งพออันนี้
ครับ
อันนี้แชร์บอล
แชร์บอลมาก่อนอะไรคะเนี่ยคุณ
อันนี้แชร์บอล
นี่ดูทีมของเรานะคะแต่ละคน
โอ้
นะคะ
นี่คุณสิริพรนะเนี่ย
อ๋อนี่คุณสิริพรด้วยนะคะ
ยิ้มกันเต็มที่ทำไมดิฉันอยู่คนสุดท้ายซูมดิฉันนานจังอ่ะ
อันนี้คุณไปทำอะไรครับเนี่ย
ไปลงแข่งกับเขาค่ะได้2 นาทีค่ะ
คือของเราถึงจะดูเอวบางร่างน้อยแต่แรงเยอะอยู่นะ
โอ้แต่ วันนั้นคุณสิริพรรู้สึกว่าเห็น
ฮะ
ค่ะ
มีการเชียร์ติดขอบนั่นเลยนะ
อ่
สนามเลย
สนามเลยนะ
า
เพราะ
สั่งการบัญชาการเต็มที่เลย
ของเรามันมีปัญหาหลายอย่างไหนคนลงไปขาดอ้าว
ครับ
อ่าใช่แล้ว
กรรมการก็ไม่เชี่ยวชาญนะ
ดู
แต่ตัวเขาเนี่ยคู่แข่งนะโห
ตัวผู้แข่งของทีมดีเน็ตเวิร์กโอ้โห
บึกบึกทั้งนั้น
บึกทางนั้นเลย
จริงๆจริงๆเราแค่ลอดวางขาก็พอนะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้องแข่งแล้วเขาสูงมากคุณผู้ชม
ใช่นี่นะคะบรรยากาศการแข่งขันโอ้โห
แตงโมโดนทับไปกี่รอบคะ
โอ้ยนับไม่ถ้วนค่ะเหมือนจับกบอะค่ะแล้วจับกบ
จับกบ
นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าสนามแคบด้วยเพราะว่าตอนที่แข่งกับอัยราเนี่ย
เออ ค่ะ
ครับ
สนามมันกว้างพอกว้าง
มันกว้าง
กว้างอืม
ก็คือคนตัวเล็กมีโอกาสวิ่งได้เยอะกว่าคนตัวใหญ่
แต่วัน
ค่ะ
นะมีการแก้ตัว
นั้น รู้สึกคุณ
<laughs> คลาย
ค่ะ
แตงโมรู้สึกหมุนรอบทิศนะ
หมุนรอบเลยค่ะ
360องศาเลยนะ
ก็บอกแล้วไงสำรองตัวจริง
แต่ว่า
อุตส่าห์ค่ะ
แต่รู้สึกว่าคุณเจนก็รู้สึกดู
ดิฉันลงไปแวบนึงค่ะ
ไม่ไหวแล้วเลยต้องแวะไปหน่อยใช่ไหม
ไม่รอด ใช่
ลงไปกี่นาทีครับเนี่ย
ประมาณสัก
โอ้ย
4-5 นาที
4-5 นาที
4-5 นาทีนี่คือ
ออกแล้วค่ะ
ประมาณว่าเขาตัวเล็กนิดเดียวแล้วก็ไปทับดิฉันก็ไหลกันไปทั้งคู่เลยค่ะ
ครับ ช่วงแรกเป็นไงสู้พอสู้ได้ไหมช่วงแรก
ก็ไม่สูสีตั้งแต่เริ่มต้น
ไม่สูสี
ยังไงไม่สูสีประตัว
เราไม่สูสีก็คือเราแพ้ราบคาบ
ใช
จะบอกของเรามีแต่เด็ก17 18
่ นึกว่าแข่งกับทีมชาติเงี้ยค่ะ
ไม่เรา17กับ 18
17
17 18
อายุ
18ถัวเฉลี่ยนะครับ
อืม เฉลี่ย17 18
ถัวเฉลี่ย
อายุสมอง
ค่ะ
ไม่ใช่สมอง <laughs> หน้าตา
ดูเขาจะคล่องแคล่วมากเลยนะคะการรับส่งดูตะกร้าโอ้โหแม่นมาก
ใช่ใช่
ก็คือ
หลายสิ่งหลายอย่างคือเขาซ้อมสนามนี้ไง
อย่างที่บอกอ่ะคุณแตงโมพอดีเขาซ้อมกันบ่อยตรงนี้ด้วย
ค่ะ อืม
ซ้อมกันบ่อยไม่เท่าไหร่ดิฉันเจอผู้บริหารมาเนี่ยทั้งคุณ
อ่า
สาครทั้งคุณพงษ์สนองแล้วก็
ค่ะ
ครับ
คุณอุทัยดิฉันบ่นเลย
โอ้โห
อืม
ทำไมรู้หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
มีการโยนที่เขตโทษได้ด้วย
ครับ
อ๋อ
บอกของเราโยนไม่เป็นนะของเราแหม
ใช่ค่ะ
น่ารักกันมากของเรานี่คือ
โอ้อยากเห็นน้องติ๊กไหมฮะน่ะว่าตัว
<laughs> ช้างชนช้างหรือเปล่า
เอ
ใหญ่ยัง
อ
ปะทะ
น้องทิพย์เป็นนักข่าวของเรานะคะ
ครับ
นี่
อืม
ก็เห็นไป
เห็นไหมล่ะ โอ้โห
ถล่มทลาย
เรียกว่า สู้กันอย่างมันเลยนะ
ถล่มทลายนี่คือเราโดนถล่ม
เราค่ะถล่ม
อืม
ไม่เหลือแม้กระทั่งทลายให้เห็น
อืม
เดี๋ยว
แต่
อืม
เดี๋ยว
ทีมกับไอราเราชนะนะอย่างที่บอกสนามมันกว้าง
อ๋อ กว้าง
ครับ
พอกว้างปุ๊บการวิ่งการอะไรมันคล่องตัวกันเยอะ
ค่ะ อืม
อืม
นะคะ มีแมตช์ชนะเลิศหรือเปล่าแมตช์ชนะเลิศนะคะต้องบอกว่า
แมตช์ชนะเลิศเตะบอลชายนะคะ
ทีม INTV
อันนี้
น่ารักมากก็เปลี่ยนเสื้อกันก็เปลี่ยนเสื้อกันถ้า
ตอนรับถ้วย
ครับ
เราเห็นหน้าแล้วจะมีหน้าเก่าร่วมผสมโรง
<laughs> นี่ <laughs> ค่ะ
นะคะแล้วก็
ก็เรียกว่าทีมชิงชนะเลิศ
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของไทม์ทีม NTV
ใช
อื
พบกับ
่
ม
DJD Network
ใช่แต่เขา
ค่ะ
อืม
ก็ถามมาว่าของเรา นี่เห็นไหมโอ้กัปตัน
นี่คุณ
กัปตัน
กัปตันคุณแมนส
<laughs>
ตัว
ตู
ใหญ่ไปหรือเปล่าดิฉัน
ชู
นึกว่าพรีเมียร์ลีกนะคะรับถ้วย
สงสัยนะ ใช่
อันนี้เขาเพิ่งติดทีมชาติมานะ
<laughs> อ๋
เห
และ
อ
รอ
ยืมตัวมาเนี่ย
ค่ะ
อ๋อได้รางวัลที่หนึ่งก็
อ่า ใช่วันที่หนึ่ง
วันนั้นเราก็
15,000 บาทนะคะ
รู้สึกชนะไป 9-1 นะคุณเจน
โอ้โห
อ๋อ
เยอะมาก
อุ้ยแหมเต็มสองรูหูเลยเหมือนแชร์บอลแพ้อะไร
ค่ะ
9-1
ประมาณนะ
91
อืมดู
ก็สลับกัน
เลขกำลังสวยค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยนะฮะ
แต่ตัวเขาใหญ่ไปไหมคะเนี่ย
นะ
<laughs> ดิฉันสงสัยที่ไซส์
<laughs> มุมกล้องค่ะมุมเสยมุมเสย
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแชร์
อันนี้ก็คือแชร์บอลที่เขา
อันนี้แชร์บอล
บอลชนะ
ชนะเลิศ
นะคะ
อืม
15,000 บาทเหมือนกัน
ก็เขาแจกรางวัลเยอะมากวัน
ค่ะ
ครับ
นั้น ร่วมแสนบาทนะ
นี่มีคุณสลาด้วยนะคะยืนมอบรางวัลอันนี้เชียร์ลีดเดอร์
ครับผม อันนี้ก็เป็นทีมเชียร์ลีดเดอร์ ทีม NTV ชนะ
นะคะก็
ค่ะ
รับไปเหนาะๆนะคะ
10,000 บาท
ก็มีหลายๆรางวัลเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็ว่ากันไป
นั่นแหละค่ะเป็นภาพบรรยากาศ
ส่วนเราถามว่า
ครับ
ครั้งหน้า ไม่ใช่งวดหน้านะงวดหน้าออก 12
ไม่ใช่หวยนะ
<laughs> ไม่ใช่หวยค่ะคุณผู้ชมครั้งหน้าเอาเป็นว่าถ้าทีมแชร์บอลของเราคุณสิริพรเราฟิตกว่านี้แน่นอนแก้ตัว
เราแก้เกมเราแก้เกมก็คือเราขอสนามกว้างเพราะ
ค่ะ
ครับ
เราตัวเล็ก เราวิ่งหมดแรงก่อนเราวิ่งหมดแรงก่อน
เราจะวิ่งได้เยอะกว่า <laughs> ไม่ใช่วิ่งไวแต่หมดแรงก่อน
นะคะ
คือข้างหน้าเราต้องมีการเตรียมความฟิตให้พร้อมมากกว่านี้
ค่ะ
ให้พร้อมมากกว่านี้เราเจอหลายอย่างคูณหนึ่งเราเจอถ่ายทอดสด
อืม ครับ อืม
ใช่ค่ะ
นะคะสถานีเตรียมพร้อมถ่ายทอดสดทางด้านข่าวด้วยนะคะก็เลยเป็นปัญหาหลายอย่างเลย
มาเจอมรสุมอีก
มรสุมฝน
ฝนตก
ฝนตกอีซ้อมทีไรฝนตกทุกทีไม่รู้
ฝนตก
จะให้คุณแตงโมปักตะไคร้ก็ไม่ได้
เป็นไร
ปักได้อยู่นะดิฉันลงไปปักครั้งหนึ่ง
เป็นไงคะ
น้องแตงโมบอกว่าน้ำ
ตกยิ่งกว่าเดิม
น้ำท่วม
ท่วม
ใช่ไหม
คุณคิดดูพูดมาได้ยังไงน้ำท่วมอ่ะดิฉันลงทีไรนะสนามหน้าตึกตลาดวิเคราะห์เนื่องจากตึกเราใหญ่นะเพราะ
อ่า อืม ครับ
ใช
ครับ
งั้นจะมีพื้นที่ซ้อม
่
ดีกว่าซ้อมเยอะ
ดิฉันลงไปทีไรนะตุ้ม
ฝนตกค่ะ
งวดหน้าว่าจะ หากีฬาแข่งจับกบ
งวดอีกแล้วงวดอีกแล้วงวดอีกแล้ว
จับกบ
จับกบ
เอาที่มันเข้ากับฤดูหน่อยคุณพิชิต
ให้คุณแตงโมจับกบเป็นแบบชอบจับกบเหลือเกิน
<laughs> อันนี้กีฬาถนัดกีฬาพื้นบ้านค่ะ
เขาไหนจะโดนทับไหนจะทับเขาไหนจะโอ้โหแย่งกันคนละไซส์วันนั้น
ครับ
ค่ะ
น่วมไหมน่วมไหมกลับบ้าน
โอ้โหบอกช้ำมาก
บอบช้ำนะ
ค่ะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
โอ้
โอ้ย
เกี่ยวอะไรกันอ๋อเราแพ้ไงเราแพ้ไงแต่รู้สึกว่าดิฉันจะยิ้มยังไงไม่รู้ถ้าเกิดว่าเราชนะนี่คงมากกว่านี้นะนี่
แพ้ด้วยนะคะ
ครับ
ขนาดแพ้นะยังยิ้มได้นะคะนี่คือกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ที่เป็นมิตรที่ดีระหว่างตลาดวิเคราะห์แล้วก็
ค่ะ
INTV รวมถึงบริษัทในธุรกิจขายตรงโดยเฉพาะ D Network นะคะที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้กับเรา
ค่ะ
ครับผม
นะคะครั้งต่อไปจะพบกับทีมไหนนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเรา3คนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ